ครับ สวัสดีครับ เอฟซี พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับ ทุกหม่องทุกบ่อน ผู้ที่ติดตามมาตลอดครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมายามอีหลงน้อยอีกแล้วครับ อีหลงน้อยอ่าวบัวจงครับ ใส่ลงไปละแปดหลังครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันครับ กำลังเฮ็ดมาใส่อีกสองหลังครับพี่น้อง เฮ็ดบ่แล้ว มื้ออื่นจั่งสิเอามาใส่ มื้อเช้านี่ผมก็ลงคลิปเฮ็ดอีหลง เชื่อมอีหลง เฮ็ดอีหลง เฮ็ดโครงมันนะพี่น้อง แต่ท้ายนั่นก็ช่วงเฮ็ดแล้วครับ ตอนช่วงเขาง่าคือคลิปต่อไปครับพี่น้อง แล้วพี่น้องติดตามจะได้เห็นวิธีการเขาง่า เขาง่านี่ผมเฮ็ดอยู่เป็นสองง่านั่นประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมตัดออกให้มันเหลืออยู่ประมาณ 20 กว่านาทีบ่ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง คือตัดออกช่วงที่ผมพิถีพิถันในการเฮ็ดนั่นแหละ ผมก็จั่งบอกพี่บอกน้องเฮาว่ามันใช้เวลาโดนครับ ช่วงไอ้ที่เฮาแต่งง่าน่ะ ห้อยนั้นบ่ยากหรอก ห้อยคราวเดียวก็แล้ว แต่ว่าวิธีการแต่งง่าเพื่อให้ปลาเข้านะ ตัวนั้นยากที่สุดเลยครับ ครับ เพื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้อง พยายามอีหลงนำกันครับ สิหมานบ่มื้อนี้ แต่ฝนตกบ่น่าสิคือเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกเมื่อคืนนี่เบิดคืน ถ้ามันเข้าก็เข้าแต่วานนี่พุ้นน่ะ เมื่อวานก็สิบ่ปานใดล่ะ แต่ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันไปครับ เวลาปลาบ่เข้า เฮาสิมีวิธีการแก้ไขจั่งใดก็คือกันนะครับ กับใส่ตุ่มปลาขาวครับพี่น้อง มีวิธีการแก้ไข ต้องสิแก้แนวใดมา จั่งมาเบิ่งกันครับ ทุกขั้นทุกตอน เพราะปลาบ่เข้านะ เฮาสิแก้ไขจั่งใดแหน่ ครับ หลังแรกครับ อยู่เลาะฮิมโดมนะครับ แต่เก่าเคยเข้า แต่นี้จะเข้าบ่ครับ มื้อนี้มันฝนตก คือบ่เห็นโตลอยเลย นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งน้อยๆครับ นี่ที่ละ เคยเข้าบ่เข้าครับ เพราะว่าฝนตก ฝนตกนี่ปลามันสิออกไปลอยอยู่กลางโดมพุ้นเด้อพี่น้อง อยู่น้ำเลิก มันสิบ่ลอยอยู่ บอกง่ายว่ามันบ่เข้ามาหากินดอกจั่งซี้นะพี่น้อง มันสิลอยลองเล่นอยู่ในน้ำเลิกๆพุ้นละ มันก็บ่คือช่วงหน้าหนาวครับ ฝนเบิดน่ะ ฝนเบิดนี่ แต่ปานนั้นก็ยังเข้าเป็นบางมื้อคือกันครับพี่น้อง มันเราสิเข้าซุมื้อ เข้าเป็นบางมื้อคือกัน ครับ เอาไว้เบิ่ง คันบ่เข้าก็ต้องเฮ็ดใหม่ครับ ต้องแต่งหม่องใส่ใหม่ ครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้ได้โตหนึ่งครับ นี่ครับ หลังนี้ก็อยู่นี่ครับ ตัวใดตัวหนึ่งครับ มาเบิ่งหลังที่สอง ได้จังได๋ อ้าว อ้าว ข้อเลิกเบิดพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมานี่ บ่ได้หรอกครับพี่น้อง อีหลงตาห่างๆ นี่เฮ็ดให้ปลาเหย้าปลา ตา อู้ครับ เขาในหลังนี่ครับ โอ้ ตัวน้อยๆ ก็สิรอดไปแล้วครับ มันตาห่างโพดพี่น้อง แสดงว่าสิเข้าหลายอยู่ครับพี่น้อง มันเป็นหมู่มา นี่ครับพี่น้องครับ นี่จะปลากระแหครับ ปลาสกางไง นับเบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ มันเข้าก่อนนี่ครับ สมุนสลมแนวบ่หลมแนวหอดเกพี่ครับ บัดมันถอย เกล็ดออกเบิดครับ เหย้าเลย หมู่นี่ ที่มันเข้าแต่เมื่อวานนี่ครับ แต่เมื่อวานแต่เมื่อก่อนนี่นะ บ่ได้มายาม สองมื้อบ่ได้ดอกพี่น้องแนวนี้ ได้น้อยเฮาก็ต้องเอาซะก่อน เอามื้อเดียวพอ สามตัวสี่ตัว ตัวหนึ่งสองตัวก็เอา เอาไว้แนวนี้ มีสิทธิ์ตายเบิด ตัวมันอันนี้มันก็สมบูรณ์ดีอยู่พี่น้อง ตัวที่มันบ่หลม มันหลมแต่นี่ บ่ามันนิดนึงนี่ครับ ตัวใหญ่เนี่ยมันก็บ่หลม อันซุมมันหลมเข้าไปเคิ่งโตนี่ที่เวลามันดิ้นกลับ เกล็ดออกเบิด นี่ครับ ถือว่าบัดมันเที่ยวมา มันก็เข้าหลายครับพี่น้อง ถือว่าหมู่มันมา ถือว่าหมู่มาก็เข้าตัวหนึ่งสองตัวไปครับ บ่มีพอตัวก็มี แล้วก็เป็นพวกปลากลมปลาใหญ่เขา ปลานิลปลาหยังหมู่นั่นล่ะพี่น้อง ปลาสูด ปลาสูดปลาอีขัว เขาเบิดพี่น้อง ปลาปากใหญ่จังซี้ มีหมู่ปลาหมกมุ่งครับ นี่เป็นปลาหางแดงนั่นล่ะ ปลาลวกปลาสัวเบิด แต่ว่าตาห่างข้อดีมันคือมันสิเข้าดีกว่ากันครับพี่น้อง แต่ว่าผมเฮ็ดตาห่าง แต่ก่อนผมก็เฮ็ด 5 เซน 5 เซน 5 เซน 6 เซนนี่ละ แต่ทีนี้ไปได้ 7 เซนมา เพราะว่าเบิ่งบ่คัก นึกว่าแม่น 6 เซน ถามร้านเพิ่นก็บ่ฮู้ ก็เลยไปได้ 7 เซนมา มันก็ห่างโพดครับ แต่มันก็เข้าดีพี่น้อง ก็มีปลาใหญ่นี่เข้าดี ปลาหยังก็เข้าดีกัน แต่ว่าตัวน้อยก็รอดเนาะ หลายอย่างเสียอย่าง เอาตัวมันเหลือ เอาตัวมันยัง ตัวมันออกก็มันออกไป เดี๋ยวเฮ็ดรุ่นใหม่จังสีอันนี้ จังสีเอาด่าง 5 เซน แสดงว่าหมู่ม่อนรุ่นน้อยนี่ ที่เข้าหลายอยู่แต่มันก็หลอดออกเบิดครับ มันเคยได้ ผมเฮ็ด 5 เซนนี่เคยได้อยู่ 4-5 โลก็มีเลยพี่น้อง หลังน้อยๆ จังซี่แหล้วครับ 4-5 โล นี่ครับ โอ้ ปลาค่อ ปลาเลี้ยงลูกคือปลาคอก เลี้ยงบัวๆ อยู่นะครับพี่น้อง หลังหนึ่งเข้าตัวหนึ่งครับ หลังหนึ่งก็สิได้ประมาณโล ครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ นี่ครับ หลังนี้ก็อยู่ข้างกันมานี่ครับ เขาว่าหลังนี้ หลังเคยเข้าปลานิลนะครับ พี่น้อง หลังนี้ มันเขาว่า มันค่อนปลาบ่มามันก็บ่เข้าครับ มันค่อนปลามามันก็เข้า หรือมันเด้งไปหันปองนั่นเบิดบ่ คือมิดจีดี โอ้ย มีตัวเดียวครับ นะ บัดบ่เข้าก็มีตัวหนึ่ง ไปปองไหนบุอีก แต่ว่าทางนี้มันสิบ่ค่อยเข้าหรอกพี่น้อง ทางในบุงน้ำมันตื้น แต่ก็ท่วมเม็ดแล้วครับนี่ ครับ เบิ่งหลังนี่ครับ ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ เขาว่าหลัง หลังนี้เขาว่า โอ้ เที่ยวปองนี่ครับ ห้าโตครับ มาปองนี่ นี่ครับ ผมจั่งว่าเฮ็ดใส่จัก 20 30 หลังครับ อย่างน้อยๆ หรือ 40-50 ขึ้นเมือหา 100 พุ้นนะครับ เอาจริงเอาจังก็คือเป็น 100 เลย เอาให้ได้ซื้อได้ขายกันไปด้วยโลด ทั้งตาห่างตาถี่ เอาเบิดซุปลาครับ ปลาขาวน้อยๆ เล็กๆ เก็บเรียบ ตาถี่ แต่มันสิบ่ค่อยเข้า แต่ว่าถึงเวลามันเข้า มันเข้าดีคือกันครับ ออกมาครับ ตาห่าง มันจะไปสุก โอ้ย ตัวนี้ก็สิรอด นี่ครับ จับถอดหลอดได้ อันนี้หาโตครับ ใส่ไปอีก ใส่จมแนวนี่คันช่วงปลาคาย ปลาชะโด ปลาค่อเข้านี่ตายครับ มันท่วม นี่ครับ มันท่วม ท่วมหลังมัน แต่ตอนนี้ช่วงนี้มันบ่ค่อยเข้าหรอกครับ เข้าก็ส่วนน้อยที่สุด ใส่ไว้เบิ่ง เสียงปลา ดูเมืองหลังต่อไปครับ ไกลบ่ไกลกันหรอกครับ อยู่บริเวณเดียวกัน แต่ว่าจักหน่อยช่วงหน้าหนาวนี่ ใส่หม่องนี่ประมาณสองสามหลังแล้วก็ต้องใส่ไปเรื่อยๆ ครับ ไปทุกจุดทุกหม่องทุกบ่อน ใส่หาเอาปลาค่อปลา พวกหมู่ปลานิลปลาหยังนี่นะครับ ช่วงนี้มันปลามันบ่ค่อยเข้า ผมก็ใส่จุ่มกันไว้นี่แหละ มันจั่งบ่ได้ไปไกล หลังนี้มีบ่ ครับ หลังนี้บ่มีพอโตครับพี่น้อง มันบ่มา มันบ่เที่ยวบ่มา มันก็บ่เข้าครับ หลังต่อไปพี่น้อง มันก็สิมีจักหลังสองหลังล่ะที่เขาใกล้ๆ แน่ นี่ครับ น้ำหมู่นี่ น้ำมันขึ้นนะ มันก็ใส่ได้เบิดแล้วครับพี่น้องนี่ แถวนี้ ผมมาใส่เมื่อก่อนนี่ น้ำมันขึ้น แล้วผมใส่ไปนี้ ท่วมเม็ดเลย ท่วมเม็ดเลย มีโตบ่น้อ บ่ตำบ่หยังเลย ตัวนี้จีดี โอ้ย มีตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวพี่ออกมาเลย หลังนี้ก็ตัวหนึ่ง สงสัยสิไปเข้าอยู่พุ้นล่ะครับ อยู่เลาะๆ โดมพุ้นครับ อยู่ทางในบุงนี่สิบ่เข้า ปลาสิออกไป ฝนตกปลาสิออกไปพุ้นครับ แต่ก็ใส่ไปนี่ละ ครับ จะไปดูหลังต่อไป ครับ หลังหนึ่งครับ มีตัวบ่ แวบแวบ ตัวหนึ่ง โอ้ เกือบรอดออก มีแต่ปลาน้อยครับ ปลาน้อย มันก็จะเข้าหลายอยู่เนาะ แต่มันก็รอดออก ครับ ไปหลังต่อไปครับ นะครับ หลังหนึ่ง ตัวนี้สี่ตัวครับพี่น้อง แล้วเขาไข่ก็อยู่ทั้งในบุงอยู่ ในบุงส่วนมากบ่เข้า เดี๋ยวหลังต่อไปครับ นี่ครับ หลังนี้ น้ำท่วมเบิดเลยพี่น้อง น้ำมันขึ้น ขึ้นอีกจีดี บ่มีหยังพอโตพี่น้อง บ่เที่ยวบ่มาเด้อ เอานี่ก็ไว้นี่ก่อน ครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง ฝนตกเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ฝนตกพาปลามันออกไปนอก ไปน้ำเลิก ไปแล่นอยู่พุ้นนะครับ ยามสองสามหลังก็ได้ปลาห้าโตครับ เก้าหลังหนึ่ง สิคือ ครับพี่น้อง สำหรับยามอิหลงมื้อนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ครับ ขอติดตามในคลิปต่อๆ ไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ซอยสนับสนุนนำแน่ แล้วผมก็อยาก พี่น้องอยากเบิ่งหยัง อยากฮู้หยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง ผมสิลงให้เบิ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ